เมนูเสริมสร้างรายได้วันนี้พบกับเมนูสุดฮิตเมนูต้มยำกุ้ง เป็นเมนูที่ใครๆก็ต้องกินไม่ว่าจะเป็นแม่ติ๋มเชียงใหม่ แม่ใหญ่ลำปาง แม่ฟางพิจิตรแม่ทิพย์เมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่บุงหงาหนองคาย แม่ละไม้เมืองแพร่แล้วแม่ ไข่แก่ไม่ได้ ไปดูวิธีทำกันจ้า เนื่องจากว่าเมนูนี้คือเมนูต้มยำกุ้ง เพราะฉะนั้นนี่เลยค่ะ เอโร่กุ้งขาวไว้หางไม่ปอกเปลือกบอกเลยว่ากุ้งตัวใหญ่ เพราะว่าเขาคัดไซส์มาให้แล้วค่ะ ไม่ต้องไปยืนเลือกไซส์กุ้งเองค่ะ คุณผู้ดูค่ะ ที่สำคัญสดอร่อยแน่นอนค่ะ และขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับการทำต้มยำเอโร่น้ำพริกเผาหอมอร่อยเข้มข้นนะคะ บอกเลยว่าทำให้ต้มยำหม้อนี้ของเราเนี่ยรสชาติจัดจ้านมากๆค่ะ และในการปรุงรสต้มยำนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะน้ำปลาผสมตาเซฟแพลกบอกเลยว่าหอมมากๆค่ะ และสิ่งที่ทำให้ต้มยำของเรารสชาติกลมกล่อมนะคะเอโร่ผงน้ำซุปค่ะ ผลิตจากน้ำสต๊อกหมู ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ใช้ 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาด1ลิตรค่ะ และวันนี้นะคะเราจะทำเป็นต้มยำน้ำข้น แต่ว่าเราจะใช้นี่ค่ะเอโร่กะทิ UHT นะคะ ในการทำให้ต้มยำของเราเนี่ยรสชาติกลมกล่อมค่ะ หลังจากที่ทุกคนรู้จักวัตถุดิบกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การเทน้ำสะอาดเนี่ยนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ แล้วก็ตั้งไว้ให้เขาเดือดเลยนะคะ หลังจากที่เราตั้งน้ำสะอาดจนเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่พวกสมุนไพรลงไปค่ะ ต้มยำไม่ใส่ข่า ต้มข่าไม่ใส่ตะไคร้ค่ะ วันนี้เราทำต้มยำนะคะ ก็เลยจะมีแค่ตะไคร้ เพราะว่าถ้าเราใส่ข่าลงไปด้วยเนี่ยนะคะ กลิ่นของข่าเนี่ยก็จะไปกลบรสน้ำพริกเผาของเรานั่นเองไงคะ ไหนๆก็ใส่กุ้งไปแล้วนะคะ ผู้ประกอบการค่ะอยากจะให้ดูตรงนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนี่ค่ะ ตัวเลขนะคะ น้ำหนักสุทธิกับน้ำหนักเนื้อค่ะ เวลาที่เราเลือกซื้อกุ้งเนี่ยนะคะ ให้สังเกตปริมาณน้ำหนักเนื้อค่ะ เราก็จะได้ทราบนะคะว่าน้ำหนักกุ้งเนี่ยหลังจากที่ละลายแล้วเนี่ยนะคะ เหลือปริมาณเนื้อเท่าไหร่ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะง่ายต่อการควบคุมต้นทุนนั่นเองนะคะ สังเกตว่าพอเห็ดเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยลงมาค่ะ และเราจะมาเพิ่มความกลมกล่อมให้กับต้มยำของเรานะคะ ด้วยนี่ค่ะ เอโร่กะทิ UHT นะคะ จริงๆอะปกติก็จะใส่นมข้นจืดใช่ไหมคุณผู้ดู แต่ว่าถ้าเราใส่กะทิอะเราจะได้ความนุ่มนวลของรสชาติ แล้วมันจะไม่มีความมันเคลือบลิ้น โอ้แซ่บ จัดจ้าน ว้าว number one ไปคุณผู้ชมค่ะไปจัดจานกันค่ะ หอมคุณผู้ดูเอาดีๆ ตอนนี้ได้กลิ่นไปถึงนู้นแล้วนะแม่ฮ่องสอน ไกลไปแล้วเหรอ เสร็จแล้วค่ะคุณผู้ดูค่ะเมนูยอดฮิตของไทยที่บอกเลยว่าต้องมีติดทุกร้านนะคะลองเอาไปทำกันดูนะคะบอกเลยว่าอร่อยรสขายดีแน่นอนค่ะและก่อนจากกันไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะเพื่อที่จะได้ติดตามเทคนิคดีๆในการทำอาหารในเมนูต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ไปไปและ